ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะมาต่อกันเรื่องสำคัญที่เราค้างกันไว้นะคะก่อนที่จะเบรกคุณยุ้ยบอกว่าสารอาหารปรับสมดุลระดับกรดยูริกในเลือดเนี้ยชื่อยูริต้าที่ประกอบด้วย tart cherry และ ราสเบอร์รี่นะคะทีนี้ในเรื่องของกรดยูริกคนมักจะคิดถึงโรคเกาต์ คุณยุ้ยลองเล่าถึงเรื่องอาการปวด นะคะจากโรคเกาต์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะครับ
อย่างที่บอกว่าเวลาเราส่องกล้องจุลทรรศน์ไปบริเวณที่เจ็บอะค่ะมันจะเห็นผลึกของกรดยูริกเป็นรูปเข็มประมาณแสนเล่มอะแสนแสนเล่มแทงอยู่ตามเนื้อเยื่อและข้อต่อ
แม้กระทั่งนอนเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ค่ะน่ากลัวจริง
โรคเกาต์เนี่ยไม่ใช่โรคที่เราจะสามารถปล่อยปละละเลยได้เลยค่ะผู้ป่วยโรคเกาต์ก็จะมีอาการให้คุณผู้ชมสังเกตเนอะบางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเกาต์ไง
ค่ะ
คือไม่เคยเจาะเลือดแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเกาต์ก็ลองสังเกตอาการแบบนี้ค่ะอาการปวดบวมแดง ร้อนบริเวณข้อต่ออย่างฉับพลันทันทีทันใดพี่เปิ้ล keyword คือฉับพลันทันทีทันใด
ค่ะ อื้อฮือ
ซึ่งจะเป็นหายหายในระยะแรกค่ะโรคเกาต์ที่ไม่ได้รับการรักษาหรือดูแลอย่างถูกต้องเนี่ยการอักเสบก็จะรุนแรงมากขึ้นทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปวดถี่ขึ้นและระยะเวลาการปวดก็นานขึ้นค่ะจนอาจจะกลายเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรัง และอาจจะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาเช่นโรคไตหรือว่านิ่วในทางเดินปัสสาวะและไตวาย
อุ๊ยตายฟังแล้ว <chuckles> น่าตกใจอันนี้เราจะแบบดูแค่เรื่องเกาต์เฉยๆเรื่องไตตามมาด้วยนะคะคือแล้วทำยังไงอะคะทีนี้คนที่เป็นมีอาการของคนเป็นโรคไตอะค่ะควรรับประทานยูริต้าด้วยจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
คือถ้าสมมติคนไข้เขามาปรึกษาเราว่าเขาเป็นโรคไตแล้วเขาอยากกินอะไรเงี้ยยุ้ยก็จะขอดูผลเลือดเขาอ่ะหรือไม่ก็ให้เขาไปเจาะเลือดดูว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นโรคไตแต่ว่ากรดยูริกปกติยุ้ยคิดว่ายุ้ยก็ไม่ได้แนะนำตัวนี้นะยุ้ยก็จะไปแนะนำตัว
ค่ะ
brown seaweed ที่มีฟูคอยแดนที่ถูกจดทะเบียนเป็นยารักษาไตเรื้อรังไปแล้วในจีนในปี 2003 อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนไข้มาปรึกษาว่าเขาเป็น โรคไตและ uric acid สูงยุ้ยแนะนำยูริต้าทันทีเลยพี่
ค่ะแล้วอย่างผู้ป่วยโรคเกาต์อะคะคุณยุ้ยคะนอกจากยูริต้าแล้วเนี่ยคุณยุ้ยอยากจะแนะนำสารอาหารอื่นที่มาเสริมกันให้ทานเพิ่มเติมอีกไหมคะ
สนับสนุนว่าสารสกัดจาก rosehip หรือน้ำมันผลกุหลาบเนี่ยไปออกฤทธิ์ยับยั้งการผลิตเอนไซม์บางชนิดที่ทำลายข้อต่อแล้วก็ทำให้ข้อเสื่อมได้ด้วย
คุณยุ้ยคะพี่ถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าจากการเป็นเฉียบพลันนะคะข้อต่อที่ บวมแดงแล้วเจ็บมากเหมือนกับเข็มจิ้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 มอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ถ้าปล่อยไปนานๆขึ้นไปอีกเนี่ยมันถึงขั้นว่า กระดูกผิดรูปได้ด้วย
อ๋อใช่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 
โอ้ อันนี้นะคะที่เราจะเคยเห็นว่าแบบข้องอโป่งโกงอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมคะแล้วก็บวมแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเวลากระดูกของเราอ่ะมันเสื่อมอ่ะร่างกายก็จะพยายามซ่อมมันคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่มันพยายามซ่อมอ่ะมันจะไม่เหมือนตอนเราเกิดมาแล้วแบบสมบูรณ์เนาะอีตอนซ่อมเนี่ยมันจะซ่อมแบบสเปะสปะค่ะ
ค่ะ
เหมือนพวกหินงอกหินย้อยเพราะฉะนั้น รูปร่างกระดูกไม่เหมือนเดิม
นี่ไงคะเป็นที่มาที่ดรยุ้ยเขาแนะนำตัว
ค่ะ
Rose Hip ตัวนี้นะคะน้ำมันผลกุหลาบผสมกับน้ำมันปลาก็น่าจะเหมาะสมถึงบอกว่ามีอะไรเสริมกันให้มันดีขึ้นแต่ที่เราอยากถามต่ออีกค่ะว่างานวิจัยมันคืออะไรคะ
ในคนที่มีข้อ
ที่น่าสนใจคะ
ที่น่าสนใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในคนที่มีข้อต่ออักเสบเนี่ยก็จะมีสารอักเสบที่เรียกว่า CRP และครีเอตินีนเพิ่มขึ้นในกระแสเลือดค่ะ งานวิจัยทางคลินิกหลายชิ้นพบว่าการรับประทาน rosehip เนี่ยทำให้ตัวค่าอักเสบในเลือดลดลงค่ะ แล้วก็อาสาสมัครเองก็รายงานว่าอาการเจ็บปวดข้อต่อติดขัดลดลงการเคลื่อนไหวแล้วก็ความยืดหยุ่นของข้อต่อดีขึ้นนอกจากนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆตรงที่ว่าสารสกัดจากผลกุหลาบเองก็มีงานวิจัยการลดกรดยูริกในเลือดของหนูทดลองด้วยค่ะอันนี้ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ Biomedical Report ปี 2017 ค่ะ
อืมค่ะทีนี้อยากถามคุณยุ้ยต่อค่ะดรยุ้ยเรานะคะว่า Rose Hip and Fish Oil เนี่ยค่ะตัวที่โชว์กันไปแล้วเนี่ยนะคะต้องทานนานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลแล้วก็ลดความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นตามข้อ อักเสบได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราเข้าใจตรงกันว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยาแก้ปวดนะคะสรรพคุณด้านอื่นๆมันจะดีกว่า ยาแก้ปวดในแง่ที่ไม่มีผลข้างเคียง
อืมใช่ใช่
นะคะไม่มีผลข้างเคียงแต่ว่าฤทธิ์อื่นๆที่มันมีเสริมเพิ่มขึ้นมามันก็ทำให้อย่างเช่นสารสกัดผลกุหลาบใน Rose Hip เนี่ยนะคะลดอักเสบได้แล้วก็อยากถามงานวิจัยเลยดีกว่าค่ะงานวิจัยการลดกรดยูริก เห็นว่าทำในหนูทดลอง
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่จะเล่าเรื่องงานวิจัยยุ้ยขอเล่าสั้นๆที่พี่เปิ้ลพูดเมื่อสักครู่เรื่องยาแก้ปวดเนาะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเราใช้แอสไพรินเนาะแล้วเขาบอกว่าแอสไพรินเนี่ยมันกัดกระเพาะคนก็มาเจออะเซตามิโนเฟนหรือว่าเราเรียกกันว่าพาราจริงๆเป็นยี่ห้อด้วยพาราตอนหลังก็บอกว่าอะเซตามิโนเฟนหรือพารามีผลต่อตับคนก็ย้ายอีกย้ายมาเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า NSAID หรือ non steroid ที่ต้องกินหลังอาหารทันทีเพราะมันกัดกระเพาะเพราะฉะนั้นจะยาแก้ปวดกลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนผลข้างเคียง
ค่ะ มีผลข้างเคียงค่ะ
หมด ใช่ยุ้ยก็เลยคิดว่ามันดีกว่าตรงนี้นี่แหละแต่มันอาจจะไม่ได้เห็นแบบว่ากินปั๊บหายปวดปุ๊บ เพราะฉะนั้นยุ้ยขอตอบจากงานวิจัยเลยค่ะ
ค่ะ
ตามคำถามที่เปิ้ลถามว่านานเท่าไหร่ใช่ป่ะ
นานเท่าไหร่คะ
นักวิจัยชาวเยอรมันและเดนมาร์กเขาพบว่า rosehip ค่ะช่วยลดการส่งสัญญาณการทำลายข้อลดการปวดข้อเพราะไปยับยั้งการหลั่งสารชื่อพรอสตาแกลนดินค่ะลดการชุมนุมของเซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็ลดดัชนีการอักเสบในร่างกายจากการศึกษาเขาพบว่าการรับประทาน rosehip ในคนไข้ข้อเสื่อมและข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยสามารถลดการปวดได้ถึง 82% ใน 3 สัปดาห์พี่เปิ้ล
ค่ะ
เมื่อเทียบกับยาหลอกค่ะอันนี้ลงในวารสารการแพทย์ชื่อ Scan Journal Rheumatology ปี 2005 ค่ะโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆก็เลยขอตอบคำถามพี่เปิ้ลว่าอย่างน้อย 3 สัปดาห์
3 สัปดาห์คุ้มนะคะ3สัปดาห์แล้วทำให้เราหายจากความทรมานต่างๆนะคะมาลดกรดยูริกลดเกาต์ลดโรคหัวใจกันเถอะนะคะคุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะและวันนี้ค่ะ เรามี ของแจกอีกแล้วนะคะฟ้าทลายโจรค่ะฟ้าทลายโจรอันนี้มีกระชายขาวด้วยมีพอพริสด้วยนะคะฟ้าทลายโจรทราบอยู่แล้วว่าสรรพคุณเนี่ยมากมายก่ายกองเลยนะคะอันนี้เนี่ยได้รับรางวัลเหรียญเงินด้วยนะคะจาก
มีใช่
ITE London ปี 2021 ค่ะมาแจกกันทุกออเดอร์เลยค่ะแล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ที่ JKN 18 Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ